สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันเสาร์ วันหยุดนะครับ เมื่อวาน เมื่อคืนนี่ฝนตก จากตอนแลงฮอดยามคืนนะครับฝนตก ก็บ่แห้งหรอกแต่ว่าก็พอซุ่มๆซุ่มซื่นนะครับ หลังจากฝนตกแล้วผมก็มาวางแผนเลยว่า ผมสิเฮ็ดสวนครัวในรั้วบ้านให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บ่ให้ที่มันว่างนะครับเพราะว่าถ้ามีต้นไม้ขึ้นแน่นๆนะครับความชื้นก็สิหลายนะครับดินก็สิบ่แห้งนะครับ ผมก็เลยมาเสียหญ้าละมุด มื้อเช้านี่ นะครับอันนี้ก็บักบวบนะครับถ่ายไปแล้วสิให้ขึ้นเมื่อวานเฮ็ดบวบหั่น เฮ็ด ไม้สำหรับให้มันเกาะขึ้นนะครับเริ่มเกาะแล้วนะครับ บวบ เสียมันขึ้นไปเทิงนี่ละ เทิงมื้อนี้ฝนฟ้าครึ้มนะครับมันก็เจริญเร็วมากนะครับ และที่สำคัญนะครับมื้อนี้ผมก็ มาเสียหญ้าทำความสะอาดตรงนี้ให้มันย่างง่ายสะดวกแล้วก็ตรงช่องว่างระหว่างต้นไม้นะครับอันนี้ต้นละมุดเนาะ ต้นมะเขียบนะครับ ผมก็สิปลูกอันนี้แหละครับพริกนี่ครับ แซมไปให้มันเต็มเลยนะครับ ขุดหลุม พริกบ่ทันแล้วเด้อนี่นะครับ ผมต้องขุด30คูณ30เลือก30เส้นนะครับเพื่อให้มันสมบูรณ์ถาวรไปเลย เพราะว่า ปุ๋ยต่างๆนะครับที่เรามีเช่นขี้งัวนะครับขี้ไก่ ใบพืชสดเนี่ย ถ้าเรามาวางข้างหน้าเนี่ยถ้าฝนมามันก็ชะล้างไปนะครับ จุดหลักก็คือผมต้องฝังปุ๋ยลงไปในดินให้ได้เพื่อให้มัน ย่อยสลายอยู่ลึกๆนะครับรากพืชสามารถลงไปกินได้แล้วก็ ยามฝนชะล้างมาก็สิปุ๋ยก็สิบ่ได้ไปใส่หลายนะครับมันก็สิอยู่หม้องนี้นะครับ ผมก็เลยต้องขุดนะครับแล้วผสมแล้วก็สิคูนให้มันเป็นโนนขึ้นแบบนี้แหละครับ นะครับ ผมก็สิขุด1หลุม2หลุม3หลุมหลายหลุมนะครับในช่วงนี้ ขุดแล้วก็ผสมปุ๋ยไว้เลยแล้วก็เตรียมเอาพันธุ์พริกมาลง นะครับ นี่ครับ ช่องว่างหม้องจั่งซี้นะครับผมต้องขุดเอาพริกลง นี่นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ต้องมีพริกลงนะครับ ตรงนี้ นี่ นี่นะครับ เป็นอย่างผมต้องเอาพริกลงนะครับ ผมคิดว่าพริกเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญ ของอาหารของพี่น้องประชาชน บ่ว่าคนจนคนรวย อย่าจุก ต้องกินพริกเกือบทุกคาบนะครับคาบเช้าคาบเที่ยงคาบแลงบ่ส้มตำกับแจ่วบ่แจ่วก็ พริกผงใส่ปรุงก๋วยเตี๋ยวอย่างต่างๆเนี่ยมันจำเป็นต้องใส่นะครับ คิดว่าคนขาดบ่ได้นะครับปลูกไปคิดว่าบ่เสียหลายถึง กินบ่หมดขายบ่ได้เฮาก็ตากแดดไว้แต่กิน นะครับ ใน ช่วงที่ขาดแคลนได้นะครับ ช่องว่างพวกนี้ผมก็สิพยายามลงพริกนะครับ ส่วนทับทิมนะครับผมก็สิไปปลูกแทนต้นม่อนนะครับ อยู่หน้าบ้านแซมลงไปนะครับ ทับทิม เพาะเองนะครับ นี่พริกทุกหลุม ผมต้องลง นะครับมื้อแลงก็จะขุดหลุมเตรียมแล้วผสมไว้เลยแล้วก็ค่อยไปหาพันธุ์พริกมานะครับ ตรงนี้นะครับ สิให้มัน เขียวไปเลยเป็นพืชนะครับ ที่นี่ตรงแถวนี้นะครับ นี่ก็เริ่มจะได้ผลละ ผักขะชะอม ต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นซ้ำนี่ก็กินหมดแปดต้นนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันก็สิได้ปุ๋ยจากการทับถมของใบพืชใบไม้แห้งนะครับ ใบปาล์มใบอย่างผมอัดลงนี่หมดนะครับ เริ่มออกดอก ออกผลแล้วนะครับ เบิ่งบักเขียบนะครับ เขียบออกดอกหมดแล้วนะครับ ทุกต้นเลย ผลมากเขียบออกดอกนะครับ บ่ทันติดหน่วยบ่มั่นใจว่าสิได้บ่ ถ้าฝนมาดีๆนะครับปุ๋ยแถวนี้นะปุ๋ยสมบูรณ์นี่แหละผมเตรียมดินดีละ แค่เอาขี้งัวไปวางทับ เงามันก็สิ ฝนชะล้างเสื่อมลงไปในดินมันก็สิได้ดูดกินนะครับ เขียบ1ต้น2ต้น3ต้นต้นนั้นหนอนเจาะ4 5 6นะครับก็ติดหมดแล้วนะครับ นี่ ที่นี่ บริเวณช่อง ต้นบักฮุงนี่นะครับ บริเวณบักฮุงนี่อันนี้สิไว้เป็นทางยาง จะดีเป็นทางยางเนาะ ช่องว่างระหว่างบักฮุงนี่ผมสิขุดอีก1หลุม สำหรับปลูกบักพริก2หลุม3หลุม4หลุม5หลุมก็คือระหว่าง ช่องว่าง ช่องระหว่างต้นบักพริกนี่ สิปลูกต้นบักฮุงนี่สิปลูกพริกทุกต้นทุกช่องนะครับยกเว้นช่องนี้ ช่องนี้ช่องนี้นะครับไว้ทะยางนะครับ คิดวางสั้น อันนี้บักพร้าวปลูกซี่ เพื่อจะให้มันเป็นหุ่ม เห็นมาได้กินหน่วยบ่ดีหน่วยบ่เกี่ยวปลูกอย่างเดียวให้มันเขียวขึ้นมานะครับ พร้าวน้ำหอมนะครับ มันสิเอ็นไปทางไหนบ่รู้ <laughs> นะครับนี่ที่หลุมพริกผมสิปลูกขุดนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับ ระยะโควิดกำลังระบาด ไปใส่บ่ได้อยู่ในบ้าน นะครับ ถูกปลาม่อนก็สิลง ทับทิมนี่แหละทับทิมที่เพาะไว้แล้ว นี่หน่วยมัน ทับทิมเพราะว่าเป็นพืชที่ผมชอบกินนะครับปลูกเฉพาะน่าจะของมักคนอื่นบ่มักบ่สน <laughs> มักก็ได้ปลูกนั่นแหละครับ นี่เดี๋ยวจะได้กินหน่วยมัน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานวิตามินซีสูง ตามภูมิคุ้มกันได้ดี นะครับ หุ้งก็เริ่มสุก นะครับมื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ด อากาศดีบ่มีแดดก็เลยมา รีวิว สวนครัวในรั้วบ้าน ครับ ส่วนทางนี้นะครับ ทางหน้าโรงจอดรถนะครับ ผมสิเฮ็ด ปลูกบักเขือนะครับ บักเขือกับบักเขือนะครับ กลุ่มบักเขือเพาะไปแล้วเกิดแล้วนะครับที่เอาลงบางนั้นบางนั้นบางนั้นมาเป็นระยะเม็ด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  ส่วนอันนี้เพาะไปแล้ว1หลุม2หลุม3หลุมเพาะไปแล้วจักสิงอกบ่งอก ในบักเขือลงไว้แล้ว นี่พริก เป็นกอเลยนะครับ นี่มันเบอรี่กินหน่วยเลยนี่ นะครับ ปลูกไว้4ต้น1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น อันนี้บักน้ำนม เนี่ยว่างๆก็ ถ่ายเบิ่ง <coughs> ดกแน่นอนบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เข้าฤดูฝนแล้วก็สิลงมานอนนี่เด้อบาดนี้ ครับ เอาทีวีลงมา <laughs> มีพนักงาน เตรียมห้องนอนไว้แล้วครับย้ายลงมา เป็นบ้านฤดูฝนว่าซั่นเด้ <laughs> เตรียมลงมานอนข้างล่าง ปกตินอนอยู่พุ่น หลังพุ่น ถ่ายไปเรื่อยๆ อันนี้ อะไรนะ จริงอย่าง จริงอย่างเกาะคุยฉายอย่างเกาะ <laughs> จูจริงใจอย่างละ
อืม ใส่เองเลย
อย่างเนี้ยเอามาปลูกใหม่เขาบอกว่าเป็นยาต้านมะเร็ง
ข้าวกินข้าว
ข้าวต้มใส่เลือดหมู เขียวงามดี จูจริงจูฉายใจจูชิงจริงจูฉาย ยักเอียงดอกจำว่าได้ บาทนี้ มองบักมองม่อนสี่หาต้นเนาะ ผมเสียวข้าวน้ำหอมลงอีกนะครับอัดลงไปเลยนี่หนึ่งต้น สองต้นกำลังงอก เพาะไว้ สามต้น สี่ต้น นะครับ เอามาจากต้นพูน มะพร้าวสี่ต้นเอามาจากต้นนี้ นะครับดกๆเนี่ย
กินจูฉ่าย
ต้นจริงจูฉายเมื่อกี้นี่มีคนบอกมาเมื่อกี้ นี่มะพร้าวที่เพาะไปเอามาจากต้นนี้นะครับ หอม ติดลูกดกมาก นะครับ มะพร้าวกำลังออกดอก เต็มที่เลย ต้นนี้ผมว่ามะพร้าวยังกำลังออกดอกเต็มที่กัน ดอกเต็มเลย นี่ละมุดสามหน่วยกิโล นะครับมีต้นเดียว นะครับก็อัปเดตให้เบิ่ง มันมีเวียกเฮ็ด นี่ครับพริกที่ผมซี้เบิ่งอยู่ตรงต้น อยู่หน้าโรงรถนะครับจะเป็นพันธุ์นี้ ที่ปลูกเป็นกอนะหลายๆต้น บ่มีศัตรูพืช บ่มีหนอนนะครับพริกยี่ห้ออื่นเป็นหนอน เน่า แต่ยี่ห้อนี้หน่วยน้อย ก็บ่น้อยนะครับปานใดแต่ว่าบ่เป็นหนอนนะครับ บ่มักแดด บ่มักแดดนะครับมัก ใต้อยู่ใต้ร่มไม้ นะครับเขียวตลอดนะครับ หน่วยหลายหน่วยดกพริกนี่เป็นตาขยายพันธุ์ มากๆเลยนี่ ดกมากหน่วยน้อยๆนี่ ปลูกกลางแจ้งบ่ค่อยติดบ่ค่อยงาม แต่ปลูกหม้องจั่งซี้มืดๆจั่งซี้ทึบๆจั่งซี้โอ้โหเจริญเติบโตดก มักขี้งัวครับ มักใต้ร่มไม้ ครับ เดี๋ยวบักเขียบ ต้นนี้นะครับที่ไปปลูกอยู่ทางน้ำ
ฮัลโหล
นี่ครับมื้อนี้ก็มาอัปเดต ไปเรื่อยๆครับ ว่างนะครับก็ขอ นำเสนอให้
คุณหญิงกัลยา
ผู้สนใจติดตามนะครับ นี่กำลังออกดอกแตงไทยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งอันนี้ฮุงที่เฮาปลูกอยู่หน้าบ้านกินแล้วเอาในมาโยนไว้เลย ครับเอาในมาโยนไว้แล้วก็งอก
มีสาระ
บ่ต้องไปซื้อพันธุ์อีก
เอามาใส่เหตุผลตรงนี้ได้
นี่ผักปังที่ผมมัก ผมต้องได้กินทุก มื้อก็ได้นะครับเพราะว่า ออกยอดตลอดนะครับชอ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 บกินง่าย ถ่ายสะดวก ป้องกันโรคกระเพาะอาหารเพิ่มเมลานิน พิกเมนต์ สีผิว เสียหยาท่านได้แล้วอยู่ นะครับ เนี่ย หดน้ำมือใดออกดอกมือนั้นบักเบนนะครับตะขบยักษ์ ออกดอกแล้วเป็นหน่วยพร้อมเตรียมได้กินละ หน่วยใหญ่นะครับตอนนี้โป้มือโป้ตีน <laughs> ใหญ่มาก บ่ดกปานใดปีนี้ มันเลี้ยงต้นก่อนย่านต้นมันตายเพราะว่าผมตอนบ่ติดตอนบ่เป็นบ่ได้ผลเลยตอนบ่เป็นเห็นบ่นี่ นี่ ตอนแล้วบ่ได้ผลไหม ยังบ่ตายเลย บ่ได้ผลนี่ตอนบ่ได้ผล บ่รู้เขาตอนแบบใด เห็นบ่ตอนแล้วยังบ่ได้ มันยังดีหุ่มไปเลยนะครับ ต้องไปศึกษาใหม่ เพาะเมล็ดขาย <laughs> นะครับ มื้อนี้ก็ อัปเดตสวนครัวในรั้วบ้านสวนหน้าบ้านหลังบ้าน กระเพราโอ้ไม่ใช่ยี่หร่ายี่หร่า ปลูกได้4-5 มื้อ ต้องกันแดดไว้นะครับ กระชาย พร้าว สองต้น บักมี่พร้อมโละ บือออกนะครับ ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ